ทุกคนเห็นมะค่าต้นสวยๆนี่ไหมครับ อันนี้เป็นมะค่าที่ผมเก็บเมล็ดมาเพาะเอง เรามาดูกันว่าการวิธีการเพาะมะค่า ไม่ว่ามะค่าโมงมะค่าแต้นะครับ เราจะใช้วิธียังไงครับ ของเราก็คือเมล็ดมะค่านะครับ บางตอ อันนี้เขียงครับ ส่วนนี้คือแก้วหรือภาชนะที่ใส่น้ำครับ เราก็เลือกเมล็ดที่มัน ผมคิดว่ามันแข็งแรงทุกเมล็ดแหละครับ มะค่าเป็นพืชที่เมล็ดเขาจะแข็งมาก เปลือกนอกนะครับ ถ้าเราเพาะอย่างเงี้ย เอาลงถุงดำทั้งเมล็ด ผมว่านานมากเลยครับกว่าเขาจะเกิด วิธีการกระตุ้นให้เขางอกง่ายๆก็คือ การใช้มีดขลิบเขาครับขลิบเปลือกเล็กน้อยครับ ขลิบออกเรื่อยๆครับ ถ้าจะให้ดีก็ให้เห็นเนื้อด้านในแต่อย่าโดนเนื้อเยื่อด้านในนะครับ สีขาวๆนี่นะครับเมล็ดมะค่าที่เราขลิบมุมออกแล้ว จากนั้นเราจะนำไปแช่น้ำครับหนึ่งคืน ใส่ภาชนะของเราไว้ เรามาดูตามมาดูตอนต่อไปนะครับ ผ่านไปหนึ่งคืนแล้วครับ กับเมล็ดมะค่าที่เราแช่ไว้ครับ เขาก็จะย้วยอย่างนี้ครับ นี่เป็นทุกเมล็ดเลยครับ ย้วยออกมา เราจะเอาตัวนี้แหละครับมาปลูก บางคนอาจจะแช่ไว้สองคืนสามคืนก็ได้ แต่เราจะเอาเนี่ยครับปลูก นี่ก็งอกแล้วครับจะปลูกแนวนอนนะครับ ตามธรรมชาติของเขา ผมก็จะใส่กระถางละห้าเมล็ดนะครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จไปแล้ว หลังจากนั้นประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ คุณก็จะได้ต้นมะค่าที่แข็งแรงแบบนี้ อันนี้พร้อมปลูกแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ